สวัสดีคุณไข่เป็นไงมั่ง
ครับ สวัสดีครับ คุณเปิ้ลครับ
โอ้โห
เสียงใสไหมเสียงใสไหมขนาดมีไข้ไหม
เสียง เสียงใส่กิ๊กนี่มีใครอยู่ปะเนี่ย
ไข้ไม่มีนะครับ
ใครไม่มีพวกใครคุณคุณอยู่คนเดียวป่ะตอนเนี้ย
อ๋อตอนนี้อยู่กับพี่ชายอีกหนึ่งคนครับ
อ๋อที่มีเคสเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราถอดแมสกันได้ไหมคือเราก็อยู่คนเดียว
เออได้ครับได้ครับ
<laughs> ขออนุญาตถอดแมสอะคืนที่เราได้คุยกับคุณอะเราคิดว่าเฮ้ย ภาพมันภาพมันชัดมากภาพมันใกล้มากเลยไอ้โควิดเนี่ย
คือได้ไปร่วมรับประทานอาหารกับเพื่อน นะครับ ก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดคน
เพื่อนที่เป็นนี่หมายถึงเพื่อนที่ออฟฟิศอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เพื่อนอาจจะคือเพื่อนก็ไม่รู้ว่าเป็นอยู่แล้ว เพื่อนก็ไม่รู้อยู่แล้วครับ
ไม่รู้
ใช่ ต่างคนต่างไม่รู้อยู่แล้วครับ ที่ไปไม่รู้อยู่แล้วว่าเป็น
ซึ่งปกติคุณใส่หน้ากากแต่พอแบบจะทานข้าวปุ๊บทุกคนก็ถอดหน้ากากพร้อมกัน
ใช่ใช่ครับนั่นแหละครับ ช่วงช่วงจังหวะที่ทานข้าวพร้อมกันนั่นแหละครับ
อ๋อ
ใช
วันนั้นไข่บนโต๊ะเป็นกันกี่คน
่ ทั้งหมดครับ
เจ็ดคนน่ะเหรอ โอเค
ทั้งหมดครับ เลอะ แทบจับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเร็วขนาดนี้ออกไปนู่นไปนี่นะผมก็เป็นคนที่ระวังนะระวังในในเรื่องของตรงนี้อยู่แล้วนะครับนี่ขนาดคือนั่งทานข้าวกันเพราะอะไรอ่าเพื่อนกัน
อืม
รุ่นอายุวัยอาจจะเป็นรุ่นพี่บ้างอะไรบ้างเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเรานั่งกินอยู่ด้วยกันใช่ไหม
มีมารยาทเดี๋ยวเกิดเราโปรเทคตัวเองมากเกินไปเขาก็จะว่าเราว่า
อ่า เราอ่านั่นแหละมันคือมันเป็นยังไงครับเนี่ยจิตใจคนมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เออบางคนนั่งอยู่หกเจ็ดคนเราอยู่คนเดียวปิดจมูกอย่างเงี้ย แล้วมาปิดจมูกมาเปิดมากินมันก็ไม่ใช่อรรถรส ใช่ไหมครับ
อืม อืม
บอกเออคนก็บอกเออเออถอดเถอะกินก็ได้เรากันเองทั้งนั้นไม่มีอะไรอยู่แล้วอ่านแหละ
เออ
อืมคำว่าไม่มีอะไรเนี่ยมันเป็นจุดบอดเลย มันเป็นจุดบอดที่เราเราต้องต้องคอยตามและทำตามด้วยแหละเพราะจุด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 เนี้ย อืม
มารยาทมีความรู้สึกว่ามีมารยาท
นั่นน่ะ
อืม
วันนั้นผมยังนั่งคิดอยู่เลยผมอาจจะไม่ติด ไม่ติดจากอันนี้ก็ได้ไม่ติดจากเอ่อการถอดแมสก็ได้หรือใส่แมสก็ดีอาจจะติดด้วยสองช้อนกลางก็ได้
อ๋อเพราะเวลาคุณทานอาหารทุกคนมีช้อนกลาง
ถูกต้องครับ
ก็หยิบช้อนกลางแต่คุณก็วางช้อนกลางกับคนอื่นก็หยิบช้อนกลาง
ใช่ครับ อ่านั่งอยู่ด้วยกันอ่านะครับนี่นี่นี่คือแค่มุมมองนะ
อ่าอ่า
มันมันอ่ามันมีอะไรเยอะกว่านั้นว่าบางคนเอ้ยโอ้โหแกงนี่อร่อยทุกคนเอ้ยอ่า เตักหยิบตักหยิบตักโดยเปลี่ยนเปลี่ยนหัวนิ้วโป้งกันหยิบตักเป็นหัวนิ้วโป้งกันเหมือนสแกนนิ้วเข้าไปในช้อนอยู่ตลอด
เออเออ
อ่าใช่ไหมใช่ไหมครับอ่า
เออใช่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 
ใช่ไหมครับบางทีบางครั้งเราไม่รู้ว่ามันมันเราเราเราคิดว่าเราป้องกันแล้วว่าช้อนกลางนะกินร้อนช้อนกลางอะไรเงี้ยมันอาจจะถูกหลักอนามัยแต่
เออเออจริงจริง
มันอาจอ่าใช่ไหมครับ
คุณไข่คุณไข่แป๊บนึงสามีโทรมาพอดี แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
จ้า รู้เรื่อง จ้า
ฮัลโหล
อันรู้
คุณพ่อเปิดเปิดกล้องหน่อยพอดีพอดีคุยซูมกับคุณไข่อยู่
เนี่ย
เนี่ยกำลังกำลังบันทึกประสบการณ์
เออเป็นไงบ้าง
อ่าจะแชร์ประสบการณ์ให้หน่อย
พ่อหน่อย คุณพ่อเปิดกล้องของคุณพ่อหน่อย
ซิโก้
เป็นไงเพื่อน
สบายดีดูหน้าตาสดใสไหม <laughs>
มันมีอาการอะไรไหมเพื่อน
ไม่มีอาการอะไรเลย
มันดังสุดยังเนี่ย
อาการไม่มีตอนเนี้ย อาการมีมีอย่างเดียวว่าอยากจะดูบอลแมตต์ต่อแมตต์ของอันของอันดาราอย่างเดียวตอนเนี้ย รอลิงก์อย่างเดียว
ยาวไปไปเรื่อยๆยาวๆยาวๆ
ยาวไป แมตต์ต่อแมตต์ว่ากันไป
นี่เมื่อคืนเมื่อคืนอภิสิทธิ์เกือบเกือบเมื่อคืนเกือบได้เห็นน้ำตาอภิสิทธิ์แล้วนะ
เมื่อคืน
สงสารลูกก็ดิคิดถึงลูกก็ดิ
เออใช่คิดถึงเนี่ยสงสารมากอืม เลยลังเล่าเหตุการณ์เอ่อให้เจ๊ฟัง
มีภูมิเด็กมันมีภูมิ เด็กมันมีภูมิแข็ง
นะ กูไม่ต้องกลัวอืม ใช่ก็รอระยะเวลาอย่างเดียวอืม
ตามอาการอาการใช่ไหมก็กินกินยาแก้ปวดถ้าถ้าปวดหัวก็กินยาแก้ปวดถ้าตัวร้อนก็กินยาลดไข้ใช่ไหม
แข่ง ได้ก็ประมาณนั้นประมาณนั้นธรรมดาเลย เพราะว่ามันมันมันพื้นฐานเบื้องเบื้องต้นแหละนอกจากถ้ายังไม่พบแพทย์ถ้าพบแพทย์แล้วแพทย์ก็จะให้ยายาระงับฆ่าเชื้อมาอีกต่างหาก
อืม
ใช่ประมาณนั้นเพื่อน
เออเออหายไปไวหายไปไวแล้ว
เอา ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เออ
<laughs> โอเค
หายไปไว
ค่ะ
ขอบคุณครับอืม
ค่ะพ่อเดี๋ยวแม่คุยกับไข่ต่อแป๊บนึงนะคะ
โอเคโอเค
ถึงไหนแล้วลืม <laughs> ที่ที่เราคุยกันเนาะคุยก็คุณก็บอกเราว่าเฮ้ยตอนคุณแยกไปคนเดียวอ่ะโอเค เมียดูลูกอยู่ที่บ้านคุณก็แบบ ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะตัวเองไม่ได้เป็นอะไรถูกป่ะ ไม่มีอาการอะไรแต่พอลูกเป็นเมียเป็นอ่ะรู้สึกไง
ใช่ คือรู้สึกใจหายนะใจหายคือว่าเรา เราไม่น่าที่จะ ตัวเราเองแหละเราต้องโทษตัวเราเองก่อนว่าเราเราไม่น่าเอาอะไรสิ่งตรงนี้มันนำพาเชื้อโรคตรงนี้มาเข้าอยู่ในครอบครัวเลย นะครับแล้วว่ามันเป็นอะไรที่ว่าคนไม่เป็นตอนนี้คือมันไม่สามารถที่จะรู้เรื่องของในใจได้ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดละอ่อน
อืม
เพราะว่ายิ่งยิ่ง
อืม
ตัวเรามาอยู่ที่โรงพยาบาลคนเดียวแล้วอย่างเงี้ยเราเป็นอยู่แล้วแล้วเรามารู้อีกว่าลูกลูกกับภรรยาได้ติดไปด้วยอย่างเงี้ย มันทำให้เราต้อง ต้องคิดหลายๆอย่างไหนจะช่วยเหลือเขาด้วยในเรื่องของการติดต่อด้วย ในในเรื่องของ เอ่อการหาโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะหาง่ายอย่างที่คิด
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะหาเตียงได้
อืม
ผมก็คือก็อาศัยในเรื่องของคือ ขอร้องวิงวอนแล้วกับด้วยอาการของภรรยาว่า
อืม
อันภรรยาหนักกว่าผมอีก
เออเพราะว่าเราเราโทรคุยกับปุยวันวันที่เขายังไม่ได้รู้ผลนะเนาะบอกพี่เปิ้ลปุยนอนไม่หลับเลยเนี่ย แต่พอหลังเขาจากเขารู้ผลแล้วเราโทรคุยกับเขาว่าอันนี้อันอันอันนี้แบบเราเราพูดในมุมมองที่เรารู้สึกนะ
ครับ
คือเมื่อวานเนี่ยโทรหาปุยเขาอยู่บนรถคือมันมีรถไปรับเขากับลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
ปุยเสียงแบบ เสียงเป็นคนป่วยมากเลยอะ เสียงไอเสียงแบบพี่เปิ้ลปุยแบบ <laughs> แล้วก็ไอไปด้วยแล้วบอก เราก็บอกว่าเออปุยสู้ๆก่อนนะเนี่ยแบบเราเพิ่งพบเราอาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากก็ได้ ปุยก็เลยบอกว่าอ่าเห็นเห็นแพทย์หรือพยาบาลนี่แหละบอกว่าพอไปถึงที่โรงพยาบาลที่เขาจะพาปุยกับลูกไปเนี่ยโรงพยาบาลอะไรนะไข่
โรงพยาบาลทหารเรือครับพระปิ่นเกล้าครับ
อ่าใช่ไหม ปุยก็บอกว่าเขาต้องเอาแม่ไปเอ็กซเรย์ปอดก่อนแล้วหมอถึงจะบอกว่า ลูกอยู่กับแม่ได้ไหม แต่ปรากฏผลในที่สุดก็คือต้องแยก
ครับ
เมื่อคืนเนี่ยที่เราคุยกับคุณอะ
ครับ
เสียงคุณแม่งโคตรแบบ โคตรวิตกกังวลเลยอะไข่เมื่อคืนเป็นไรเมื่อคืนเป็นไร
อืม
รู้สึก
ก็กังวลเจ๊ว่าว่ามันมันมันสงสารด้วยสงสารลูกแล้วก็ภรรยาด้วย หนึ่งแล้วก็ไอ้เรื่องของ อืมความที่แบบว่าเราก็ไม่เคยห่างจากลูกเนาะถ้าลูกก็เดี๋ยวถ้าลูกอยู่กับแม่ก็ยังไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่
อืม
พอลูก ห่างจากแม่อีกมันก็เกิดการกังวลเข้าไปอีก
และตอนนี้ข้าวหอมเนี่ยห้าขวบติดแน่นอน แล้วเขาเขาอยู่เขากินยังไงตอนเนี้ยตั้งแต่เมื่อเขาเขาเข้าไปเมื่อคืนถูกป่ะ
ครับ
เขาอยู่ยังไงอะเด็กห้าขวบอะ
ก็ที่ผมส่งรายละเอียดให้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 เจ๊ดูเนี่ยก็คือในในเบื้องต้นก็คือก็อยู่ในเตียงเตียงหนึ่งแล้วก็ด้วยการรักษาด้วยการเจาะเอ่อเจาะ เจาะเอ่อเจาะเลือดที่ตรงฝ่ามือนะครับแล้วก็ติดเอ่อเรื่องของเอ่อฐานฐานรองรับแขนฐานรองรับแขนเพื่อไม่ให้ได้ ได้กระดุกกระดิกเยอะ
เส้นไว้อย่างนั้นเอออ๋อใช่ก็จะมีฐานของเด็กๆเนาะก็จะมี
นะครับ อ่า อ่าใช่ใช่ครับแล้วก็คือให้เด็กอยู่ในนั้นใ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 นลูกกรงก็จะเป็นลูกกรงที่ไม่ให้เด็กปีนออกไปได้
อ๋อ
ทั้งสี่ด้านเลยก็คือให้เด็กเล่นอยู่ในนั้นอะไรในนั้นน่ะคือข้าวหอมก็เป็นคนที่ร่าเริงอยู่แล้วแล้วก็
อืม
แล้วก็คือได้พบเชื้อแต่ก็จะไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น ข้าวหอมก็คือจะร่าเริงปกติ
เอาอย่างนี้หมายความว่าในห้อง ที่ลูกสาวเราอยู่อ่ะคืออยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวครับ
มันเป็นเตียงเดี่ยวอยู่แล้วหรือไงหรือมันมีเตียงอื่นที่รอผู้ป่วยเด็กคนอื่น
เนี่ย มัน มัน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 แยกออกไปโดยโดยที่ว่าพื้นที่มันเต็มแล้วของโรงพยาบาล
อ๋อทีนี้เนี่ยด้วยความที่ข้าวหอมเนี่ยห้าขวบลูกสาวห้าขวบบ้านเพื่อนก็ไม่เคยค้าง <laughs> นึกออกว่า นอนกับพ่อกับแม่เท่าที่เรารู้นะ
ครับ ไม่เคยห่างไม่ห่าง
แล้วเมื่อคืนเนี่ยไม่เคยหาเมื่อคืนสิ่งที่อภิสิทธิ์ไข่แก้วกังวล
เลยไม่
เมื่อคืนนะคุณพูดกับเราว่าเนี่ยเจ๊คืนแรกพรุ่งนี้เช้าตื่นมาหันมาไม่เจอแม่ไม่รู้จะร้องขนาดไหน
อืม อยากให้ตระหนักถึงเลยครับทั้งครอบครัวว่าว่ามัน มันเร็วจริงเที่ยวนี้มาเร็วจริง
อืม
อืมสามวันสี่วันนี้รู้ผลแล้ว แต่มันอยู่ที่ว่าอายุและอาการแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแล้วยิ่งใครเป็นโรค
อ๋อ
อยู่แล้ว ต้องระวังครับ
อืม โอเค
อืม
ขอบคุณมากค่ะเพราะเราคิดว่าแบบเราก็คุยกันเพื่อเป็นไอเดีย สำหรับสำหรับ
ครับ
พ่อที่มีลูกอะเนาะ และถ้าเกิดยังไงเราก็ขอให้คุณแบบหายออกมาเร็วๆ ขอให้ปุยหายออกมาเร็ว
ผมให้ปุยคือทำทำตัวให้แข็งแรงมากที่สุด
ๆโอเคใช่
เพื่อ เพื่อเพื่อให้จะให้ลูกมาอยู่กับเราถ้าแม่ไม่แข็งแรงถ้าแม่ไม่แข็งแรงลูกก็จะไม่เข้ามาอยู่กับเราหมอก็จะไม่ปล่อยให้เขา
อ๋อ อ๋ อ อ๋ อโอเคโอเคต่อให้มีเชื้อถ้าเกิดแม่มีเชื้อลูกมีเชื้อแต่แม่ยังแบบโอเคแข็งแรงไม่ได้มีอาการอะไรเขาก็จะย้ายลูกเข้ามา
อืม ใช่ครับ
อ่าโอเคโอเคขอบคุณมากนะ แล้วเดี๋ยวไปอัปเดตกัน
ได้ครับโอเคครับรับทราบ
ดูแลตัวเองดูแลตัวเอง
ได้ครับ ได้ครับโอเคครับเจ๊
บ๊ายบาย
ขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ อืม